รีวิวงานบวชเพื่อนที่กาฬสินธุ์ค่ะ รอบนี้ขับรถไปเองเลยนะคะ 8 ชั่วโมง ด้วยความกะเทยค่ะ จอดรถก็คือเต้นเลยนะคะ ทุกปั๊มจะมีเพลงไม่มีเพลงกูก็เต้นได้ค่ะ และบังเอิญมีเพื่อนเปิดร้านเช่าชุดอยู่ที่นั่นพอดีอีกคนนึง ไม่ใช่คนบวชนะคะ คนละคนกับคนบวชนะ ตอนแรกก็กะว่าจะไปแบบสุภาพเรียบร้อย แต่งตัวปกติ แต่พอไปเจอร้านเช่าชุดของเพื่อนคือมันมีชุดให้เลือกเยอะมาก ก็เลยลองเล่นลองใส่ดู ปรากฏว่ากะเทยนะคะ พอเห็นชุดเห็นอะไรก็จะเริ่มไม่เบาแล้ว นี่คือบ้านงานนะคะ ก็จะเป็นกับข้าวพื้นบ้านของเขาเลยค่ะ ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นภูไทอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาบหรือว่าต้มแกงต่างๆเนี่ยก็จะมีความรสชาติของพื้นบ้านเลย ไปถึงยังไม่ได้นอนนะคะ กินข้าวเสร็จกลับมาแต่งตัวที่ห้องค่ะ เพราะว่าจะเริ่มแห่นาคแล้ว จะบอกว่าไม่ได้บอกเพื่อนคนที่บวชนะคะว่าเราจะแต่งหญิงกัน ก็แอบหวั่นๆอยู่ค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่จะของนาคเนี่ยจะรับได้ไหม ตอนไปทานข้าวเจอคุณแม่ก็เลยลองถามดูค่ะว่าถ้าหนูแต่งหญิงคุณแม่จะให้แต่งไหมคะ แม่บอกจัดเต็มมาเลยลูก เป็นไงล่ะ เต็มไหม บอกตามตรงนะคะว่าก็เขินเหมือนกัน เพราะว่าลงรถปุ๊บเนี่ยเด็กแห่มาดูด้วยความสงสัยเลยครับว่าอีสองตัวนี้มาจากไหน พอลงรถได้แล้วก็ทำการดูพื้นที่ดูความคุ้นชินค่ะ ดูจังหวะเพลง เพราะว่าเป็นเพลงกลองยาวนะคะ เห็นคุณแม่เสื้อสีน้ำตาลกำลังเดินมาไหมคะ นั่นคือคุณยายของนาคนะคะ เริ่มแห่กันมาแล้วค่ะ พอจับจังหวะเพลงได้ก็ทำการแสดงเลยค่ะ และมากไปกว่านั้นมีขบวนฟ้อนด้วยค่ะ แล้วใหญ่ด้วย จริงๆ ทางนาคก็แจ้งมาแหละค่ะว่ามีขบวนฟ้อน แต่เราไม่คิดว่าจะฟ้อนใหญ่ฟ้อนโตขนาดนี้ ประเด็นคือเขาฟ้อนเป็นชั่วโมงค่ะ เขาไม่นั่งพักไม่ดื่มน้ำเลยทั้งขบวนเลยค่ะ แต่อีสองตัวนี้สู้ไม่ไหวเพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้นอน แต่ก็ลุกขึ้นสู้เป็นบางช่วงค่ะ อำเภอที่เตไปเป็นอำเภอเขาวงนะคะ จะบอกว่าคนที่เนี่ยน่ารักมาก เป็นกันเองมาก ไม่มีใครบูลลี่กะเทยเลย มีแต่คนชมว่าสวย ไม่รู้เขาพูดจริงหรือพูดเล่น เราพยายามฟ้อนตามคุณแม่แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ไหวจริงๆ มันเหนื่อย เราจะเข้าขบวนได้แค่ 5 นาทีแล้วต้องออกมาเป็นสภาพนี้ค่ะ เห็นเบียร์ไหมคะ เราไม่ได้ซื้อกินนะคะ คือเดินผ่านร้านค้า ร้านค้าก็เปิดส่งให้ หรือมีใครที่แบบดื่มก็จะเปิดส่งให้ คือเรากินไม่ไหว เราเหนื่อย ที่เห็นว่าเรานั่งอะค่ะ เราเหนื่อยค่ะ เราไม่ได้จอย และหมู่บ้านก็คือใหญ่ไปไหนก่อน นึกว่าทวีปเอเชียทั้งทวีป ไม่ถึงสักที ภาพตัดมางานกลางคืนเลยค่ะ คือคืนเดียวกันนะคะ ไปเปลี่ยนชุดค่ะ <laughs> มาเต้นต่อ เอาดูสิ ความกะเทยมันเหนื่อยไม่เป็นจริงๆนะคะ เอาละค่ะ เป็นพระสักทีนะคะท่าน ไม่รู้ว่าเราตั้งใจมาบวชหรือเราตั้งใจมาเต้นมาฟ้อนก็ไม่รู้นะคะ พี่น้องชาวกาฬสินธุ์มากค่ะว่าขอบพระคุณมาก น่ารักมาก นี่ค่ะ กับคุณแม่เอาของฝากมาให้ค่ะ
แม่นะมีไข่มดแดง แล้วก็ผักหวาน แล้วก็เห็ด ผักอีตู่ใส่ให้พร้อม